สวัสดีครับ วันนี้ก็เช้าวันศุกร์วันที่ ยี่สิบสี่ วันนี้พวกเราชาวโมบาโฟนจะเดินทางไป กระบี่
ที่เราจะไปตรงนี้
อันนี้คือ ภายในประเทศ domestic คือบินในประเทศนะครับ เดี๋ยวคือทางนี้เราไปกันมาแล้วได้ตั๋วกันมาแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า อ่ะไป
ตอนนี้เราก็กำลังรับประทานอาหารนะคะ อาหารเช้าก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องนะคะ เพื่อรองท้องนะคะกลัวว่าจะหิว เครื่องก็จะหลับเลยค่ะเช้าการเดินทางสู่กระบี่
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ ขอ ขอขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
คิดว่าไปภูเก็ตทริปนี้คุณจะได้อะไรกลับมาเหรอครับ
ได้แต่ความสุขครับ
ถ่ายวิดีโอใช่ปะ
เออเอาอันนี้ก็มาแทรกอีก
โอ้ใหญ่มาก
โอ้โหบังเลยไม่ต้องมาถูขนาดนั้นก็ได้ ถ่ายภาพ
พูดด้วยดิพูดด้วยพูดด้วย
พูดด้วย
แล้วไปไปทริปที่กระบี่นี้
ยืมหมวกยืมหมวก
คิดว่าไงครับ
โอ้โห
เล็กมากเลยนะเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยวหมวกเจ๊งครับ ไม่ใช่หมวกผมด้วยไง
หมวกเจ๊ง
หมวกหมวกบานหมวกมันจะบาน
ดูดูเจ้าของหมวก
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ เฮ้ยตอนนี้นางสาวไทย
นางสาวไทยเลยเหรอจะเพิ่มเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ Thailand คนล่าสุดค่ะตอนนี้ยังไม่ประกาศผล
ขนาดพี่แซมยังเมินนะครับ
อ๋อจะไปเก็บ
แค่เก็บตัวใช่กระบี่กระบี่ค่ะเก็บตัวกระบี่
เก็บตัวเก็บข้าวเก็บของให้น้องๆ
โอ้ ไหนไหน
ไหนไหนขอดูทีขอดูทีขอดูที
ขออีกทีขออีกที
เลย จัดเต็มทุกดอกเลยก็เนี่ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยม
อันนี้แค่บอกบอกค่ะ
อันนี้อันนี้คือหน้าตาหน้าตาที่พี่แซมวิ่งหนีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับทริปแรกของบริษัทเรานะครับ ส่งตรงสู่กระบี่ นะฮะนี่คือแผนผู้ร่วมเดินทางครับ ดูฮะดูพี่พี่พี่ หน้าครับนี่คือสิ่งที่เราจะไปนี่ญี่ปุ่น นะฮะนี่
รอบฝรั่งเศสต่อแล้ว
ฝรั่งเศสนะครับ จีน
ฝรั่งเศสนี่อะไรนะปากเซ
เช่ ยงเช่ มีความรู้สึกไงบ้างพี่
ก็ ดีครับ
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ
นี่ก็ดีฮะ
โอเคครับสำหรับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่บนเครื่องแล้วนะคะกำลัง จะมุ่งหน้าไปสู่กระบี่
แก๊งสาวๆครับว่าไงครับ
ถึงไหนกันแล้วครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่วัดถ้ำเสือครับ วันนี้เรามาทัวร์ที่กระบี่กันสนุกสนานมากเลยครับ โอ้โห
สนุกสุดๆเลย
อันนี้คือการโยนเหรียญลง รอลงพระบาทครับ โยนลงบ้างไม่ลงบ้างครับ
เรามาที่ สระน้ำ ตรงนี้ ห้ามลงครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับสังเกตว่ามันจะมีฟองขึ้นมา อันนี้เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ แล้วก็ พี่ไกด์บอกเราว่าเคยมีคนเอาไม้ไผ่สองท่อน ปักลงไป ยังยังมิด แล้วคิดว่าพื้นข้างล่างนี่คงจะลึกมาก ดูครับ ดูตรงสังเกตให้ดีครับว่ามัน พื้นเนี่ยผุดขึ้นมาอย่างนั้นเลย อันตรายจริงๆ
วันนี้เราทำอะไรครับ นี่ครับโหตามส้มตำครับงานนี้ทีเด็ดจริงๆ ไม่ใช่แค่การกินครับ เราต้องทำมันเอง นะฮะวันนี้ บุฟเฟ่อร่อยครับวันนี้ชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่ นี่กินมากผมตำให้ กินมากแล้วอะไรต่อ
อร่อยมากเลยค่ะวันนี้สุดยอด นี่กับข้าว กับข้าวมันยา
ขอบคุณเสียงเพลงที่มี ที่ทำให้เราพบกัน และอยากให้เราได้มาร้องเพลงนี้เก็บความรู้สึกนี้ไว้
สามสี่ ฟ้าสดใส
โอ้ยจะบ้า yellow ก่อน ไอ้แคทมึงเมาไปเก็บไอ้แคท เอาแคทไปเก็บดีกว่าว่ะที่ ไอ้แคทไม่เมา yellow
Yellow Yellow
เอารั่วรั่ว เอาจบเฉยอ้าวจบเฉยเลยเฮ้ยพี่อะไรเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ไล่เลแล้วครับ
ไปทำอะไร
ไป อธิษฐานขอพรแล้วก็แก้บนบานศาลเก่า
มึงหันหน้ามาดิหนึ่งสอง
โอ้โหนี่ครับพวก เอ่อเห็นกล้องไม่ได้นะครับพวกนี้
ที่สวยงามมากครับวันนี้
แล้วครับโอ้โห โอกาสน่าจะมาใหม่ไหมครับ
ถ้ามีโอกาสต้องมาแน่นอนครับ
เยี่ยมครับ
ถ้ำพระนาง ก็คือเป็น ที่นักท่องเที่ยวจะต้องมากราบไหว้สักการะนะคะ ถ้ำพระนางที่ตั้งอยู่บนหาดไล่เลนะคะที่เลแมคโดนัลล์โฆษณาสวยที่สุดของกระบี่แล้วในบริเวณนี้โอ้ยโทษ สวยที่สุดบริเวณนี้นะคะของอ่าวเนี้ยนะคะ
ครับแล้วมาทริปนี้เป็นไงบ้างครับ
สวยค่ะ
สวย
สวยค่ะ
สนุก ของกินเป็นไงบ้างอาหาร
โรงแรมก็ดีอาหารก็ดี
โอ้อร่อย
สระว่ายน้ำก็กว้าง
เยี่ยม
ค่ะ อะไรอีกคะ
ดีหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ขอบคุณคุณเจนนะคะขอบคุณคุณเจนค่ะ
ครับ
นี่ครับเป็นจุดหมายละสุดท้าย ชื่อว่าเกาะปอดาครับลอง ลองดู ที่นี่เราจะมา น่าจะมีการดำน้ำเกิดขึ้นนะครับที่นี่